นี่ไงชัดเจน บอกแล้วโป ไม่ต้องมาบอกแล้วเลยนะที่แอมนะ
โอ้ยกระต่ายอ้าปากเลยปากเลย
ดักทาง
พูดทัน
โอเค
ไม่แอมไม่ชอบให้ใครมารู้ทันแอมในห้องนี้
ใครอยู่ดังๆอะไรดัง
โอ้ อ๋อเลยยินเสียงผู้หญิงตาย
อย่าหัวเราะแบบนั้น น้องเบนชอบหัวเราะแบบไม่อ้าปาก
ๆเพื่อน เพื่อนเพื่อนก็ <laughs> อะไรอ่ะ
เปิดไม่ตอบอัด ก็แบบ <laughs> เมื่อกี้ นี่ไง มันต้องหัวเราะแบบอ้าปากดิเพลินนี่หัวเราะแบบอ้าปากนะเพราะว่าหัวเราะแบบฮ่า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 
เพื่อน เพื่อนอะไรหัวเราะแบบ
โอ้โหนี่หน้าเน่าไปครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
อย่าทำร้ายเพื่อนด้วยนะเน่าครึ่งหนึ่ง ยุงมันเข้าปากเองอ่ะทำไงได้
ตายเลยอ่ะ